นี่เรามาดูต้นมะกอกป่านะครับ นี่ต้นตามธรรมชาตินะครับ กอกเป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับ ลูกก็ ใช้มาทำส้มตำ นะครับใช้ในการ ทำน้ำพริกนะครับ กอกป่า ต้นใหญ่สูงประมาณ 20 เมตรนะครับ เปลือกมันก็จะ เนียนนะครับ ต้นมะกอกป่าเนี่ย ลำต้นก็ใหญ่ๆได้ ผลเมื่อมันร่วงลงมาพวกสัตว์ป่าก็จะมากิน ครับ ต้นนี้ใหญ่มากนะครับ ชาวบ้านก็เหลือทิ้งไว้ครับมันเป็นของ ไม้ในป่านะครับแต่ว่า เขาไม่โค่นนะครับเขาเก็บไว้เพื่อ ใช้สอยประโยชน์ ในการเป็นอาหารนะครับ